วิธีพลิกดวงแก้เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เรื่องเล่าจากคุณยาย เวลาคนเราดวงตก เวรมันก็จะเข้ามาซ้ำ กรรมมันก็จะเข้ามาซัด เรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง มันจะถูกงัดขึ้นมา จนเราแทบไม่มีเวลาหายใจเชียวแหละ จริงๆแล้ว ทุกคนมันก็มีห้วงเวลาอย่างนี้ทั้งนั้น ฟังยายนะ เองต้องดึงตัวเองออกมาจากปัญหาให้ได้ก่อน แล้วตั้งสติให้ดีๆเข้าไว้ อย่าใจร้อนทำเหมือนลิงแก้แห มันจะยิ่งพันหนักเข้าไปใหญ่ ทำหูหนวกเสียสักพักก็คงไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องสะเทือนใจกับขี้ปากคน ทำตาบอดให้ไม่เห็นใคร เบะปากใส่สักหน่อยก็คงไม่เสียหาย ปล่อยให้พวกใจร้าย แสดงนิสัย จะได้รู้นิสัยคน แบ่งเวลาทบทวนตัวเองสักนิดอย่างเปิดใจ เดี๋ยวก็เริ่มต้นใหม่ให้ได้ อึดอัดนัก อยากสบายใจ ก็ทำบุญด้วยการเลี้ยงเจ้ากรรมนายเวรกลางแจ้งไป ตั้งโต๊ะเตี้ยๆเรียบพื้น จัดของเลี้ยงเจ้ากรรมนายเวรเสียให้เขาอิ่ม เขาจะได้ไปไกลๆ เอาเศษเอาเดนจากของเลี้ยงเจ้ากรรมนายเวรแบ่งเลี้ยงสัมภเวสี ผีตายโหงตายหาที่มาปิดมาขวางเราเสียให้มันอิ่ม มันจะได้ไป ติดขัดมืดนัก จะได้สว่าง จะได้สบายใจ เคล็ดลับนะ ยายจะบอกให้ เองจะเลี้ยงอะไรบ้างก็ตามใจเอง แต่หนึ่งในนั้นต้องมีหมูนอนตองจำไว้ อย่านับธูปที่จะจุดนะ หยิบได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ส่วนทานที่จะให้สัมภเวสีกิน ให้จัดเป็นกระทง9ช่อง แบ่งอาหารคาวหวาน ใส่ตามช่องทั้ง9แล้วใส่กระทงไปวางไว้ ตามทางสามแพร่งให้สัมภเวสีกิน แล้วก็ขอนะ ของเลี้ยงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดให้เป็นทานคนอื่นไป อย่าได้เก็บเอามาใส่ปากเองเด็ดขาด แต่หากทำไปแล้วแล้วมีสัญญาณตอบกลับมาว่า กูไม่เอา กูไม่รับ ชีวิตไม่ดีขึ้น ปัญหายิ่งยุ่งเหยิงกว่าเดิม ทางแก้หลักที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ คือหมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิ และแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกวัน และที่สำคัญต้องหาเวลาไปบวชชีพราหมณ์ให้ได้อย่างน้อย 7 วันต่อปี เพราะวิธีการแก้ไขดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การรู้ก่อนจึงช่วยแก้ไขได้ทัน คิดจะทำก็ต้องทำอย่างตั้งใจ ทำแล้วให้สบายใจ ทำแล้วมาทุกข์อย่าทำ มันไม่ได้อะไร ทำหรือไม่ก็แล้วแต่ใจเถิด วิธีเสริมดวงชะตาสี่ด้านแบบง่ายๆ ทำได้ทุกวัน เคล็ดเสริมดวงการงานสำหรับคนที่ต้องการเสริมอำนาจและพลังในการทำงานให้ปลูกต้นไม้มงคล เช่น ต้นว่านมหาจักรพรรดิ แนะนำให้เลือกต้นที่เป็นของแท้และตั้งใจปลูกในวันอาทิตย์ เพื่อเพิ่มอำนาจบารมีของเรา เคล็ดเสริมดวงการเงิน หากการเงินมีสะดุดหรือติดขัดให้ทำความสะอาดบ้านหรือห้องพักให้ดูสะอาด เทวดาประจำบ้านจะช่วยให้เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน เคล็ดเสริมดวงความรัก มีรักแล้วไม่สมหวัง หรือยังไม่มีรักก็เป็นทุกข์พอกันแหละ ให้ไปทำบุญดีกว่า โดยเฉพาะความสุขเรื่องความรัก มีหลากหลายรูปแบบที่น่าสนใจมากๆคือ ไปบริจาคเงิน หรือเลี้ยงอาหารที่บ้านเด็กกำพร้า ได้กุศล ส่งเสริมเรื่องความรักดีจริงๆ เคล็ดเสริมดวงสุขภาพช่วงนี้ ใครเพิ่งฟื้นจากการเจ็บป่วย มีอาการที่ดีขึ้น อาจจะไปทัวร์ธรรมะใกล้ๆ เพื่อเสริมพลังบารมี จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถทำประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ได้อีก แต่ก็ควรมีเพื่อนไปด้วย เมื่อได้เคล็ดลับดีๆ ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ มีหลายคนอยากรู้ถามมาว่าบุญแห่งการให้ธรรมทานนั้นทำให้ชีวิตเปลี่ยนและดีขึ้นจริงหรือ ก็คงต้องถามกลับไปว่าทุกวันนี้เราทำบุญธรรมทานไปเพื่ออะไร ถ้าเราให้ธรรมทาน เพราะอันดับแรกหวังใจว่าใจสะอาด สงบ สว่างมากขึ้น การให้นั้นจะทำให้ช่วยลดความเห็นแก่ตัวของตน ลดกิเลสความอยากได้อยากมี ลดตัวกูของกูให้น้อยลง ถือว่าเป็นการให้ที่ดีมาก และจะดีมากขึ้น เพราะธรรมทานที่ให้ไปนั้นจะช่วยหรือเปลี่ยน หรือส่งเสริมชีวิตผู้อื่นนั้นดีขึ้น ทำไมครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการสร้างธรรมทานเป็นการสร้างบุญใหญ่ไปพร้อมๆกัน เพราะการสร้างบุญเพื่อธรรมทานนั้นเป็นการให้แบบระดับจิตใจ อันมีผลที่อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนที่ฟังได้เหนือกว่าการให้วัตถุทานหลายเท่านัก การให้วัตถุทานนั้นเป็นการให้เพื่อให้เขาปลดทุกข์ เพื่อให้บรรเทาความเดือดร้อน แบบชั่วครั้งชั่วคราว เป็นการให้ตอบสนองทางกาย เมื่อกายนั้นหมดภาระทุกข์ก็เป็นอันจบสิ้นกันไป แต่การให้ธรรมทานนั้นเป็นการให้ที่ลึกลงไปกว่านั้น เพราะเมื่อใครก็ตามได้ยินได้ฟังก็จะได้เข้าใจ จิตของผู้ฟังก็จะตื่นรู้ จิตจากที่เคยมืดจะสว่าง ที่สลัวจะสว่างขึ้น ที่กำลังทุกข์จะพบหนทางการแก้ไขทุกข์นั้น จากที่หลงผิดก็จะมีการยับยั้งไม่ทำอีก กรรมทางใจนั้นสำคัญมากๆ และกรรมนั้นเริ่มจากใจทั้งสิ้น คนเรานั้นเมื่อเข้าใจอะไรที่แจ่มแจ้งแล้ว การที่จะหลงไปอีกนั้น ยาก เพราะจิตมันรู้ทันเสียแล้ว แต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองหรือไม่ขึ้นอยู่กับการระงับ อดทน อดกลั้น ควบคุมกรรมของตนเองเป็นสำคัญ ธรรมทานที่เป็นความรู้ทางธรรมนั้น ถือว่าเป็นการช่วยเผยแผ่ความรู้ ความดี ความจริงออกไปในวงกว้าง ไม่ให้ดับสลาย ถ้าเป็นความรู้หรือศาสตร์ทั่วไปที่มีประโยชน์ คนที่ได้รับก็สามารถเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตได้ ดังนั้นได้จากการให้ธรรมทานในเรื่องการประกอบอาชีพ การแพทย์แผนโบราณ การจัดการชีวิต และสุขภาพให้ดีขึ้น ทั้งหมดโดยรวม ทั้งกายและใจ มีคนถามต่อว่าการให้ธรรมทานแล้วแก้กรรม เปลี่ยนกรรมได้ไหม ตอบตรงนี้เลยว่า กรรมเก่าแก้ไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จะไปแก้กรรมเก่าได้ เพราะกรรมเกิดขึ้นมาแล้ว แม้แก้กรรมเก่าไม่ได้ แต่เปลี่ยนกรรมปัจจุบันได้ อยากให้พิจารณาจากที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาบอกไว้เสมอว่า บุญที่เกิดขึ้นจากการให้ธรรมทานนี้ เป็นบุญที่เจ้ากรรมนายเวรเขาชอบมาก เพราะหากเขารับรู้ รับทราบ และร่วมอนุโมทนาด้วย จะเป็นเหตุให้กรรมที่ทำกันมาถึงขั้นอโหสิกรรมได้ง่าย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขายังไม่รับรู้ แต่เราเพียรทำให้เขาไม่หยุดหย่อน วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเขาก็จะรู้ เมื่อกรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมแล้ว ก็คือเวรนั้นระงับแล้ว เจ้าหนี้เขาไม่ติดใจ ยกโทษ และกรรมที่เคยทำกับเขาก็ยังส่งผล แต่จะได้รับผลกรรมที่น้อยลง เพราะบุญใหม่กรรมใหม่ที่เราได้สร้างบุญจากธรรมทาน รวมถึงบุญจากการสร้างอื่นๆ ที่อยู่ในบุญกิริยา10 เพราะบุญที่ทำนั้นถ้ามากรวมกันพอจะออกผลก่อน และรับมือผลกรรมเก่าได้แน่นอน จากหนักจะกลายเป็นเบาได้ ที่ดีอยู่แล้วจะดีมากขึ้นหลายเท่า ด้วยบุญใหญ่นี้สำหรับบุญที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรกเลย คือเราเองเป็นผู้รู้ก่อน เราจะได้เข้าใจถึงที่มาที่ไป และวิธีแก้ไขพัฒนาชีวิตของตน กรรมปัจจุบันดี อนาคตย่อมดีแน่ ถ้าทำเข้าใจจริงและทำจริง เหตุดีผลที่ออกมาย่อมดี ดีอันดับสอง ถ้าคู่ของเรา คนรอบข้างเรา ได้ฟัง ได้เข้าใจในกฎแห่งกรรม รู้ทั้งข้อดีและโทษของกรรมต่างๆ จะได้ระวังยับยั้งชั่งใจ หากจะฝืนกรรม ฝืนธรรมชาตินั้น และอีกด้านหนึ่งช่วยส่งเสริมให้เขาเหล่านั้นมีกำลังใจในการทำการที่ดีทั้งปวง ถือว่าเรามีส่วนร่วมในเหตุแห่งบุญนั้น ดีอันดับ3ก็คือการแจกให้คนอื่นที่เราไม่รู้จักไม่เลือกคน ไม่เลือกสถานที่นั้นก็ดี การไปช่วยชีวิตของคนอื่นให้ดีขึ้นนั้น ถือเป็นบุญใหญ่อยู่แล้ว บุญใหญ่นั้นพลิกชีวิตได้ ยิ่งมารวมกันกับบุญที่กำลังรอส่งผล เป็นการเพิ่มบุญให้เต็มที่ ส่งผลบุญได้อย่างน่าอัศจรรย์